ตายตายแบบนี้นี่โอ้ยย่างดีกว่า
ย่างแต่ไสมาน่ะ
ห่วยผู้ย่างจะทางชามเนี่ย
โอ้คือบ่ปะรถถีบบ้านฉัน <laughs> สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีพี่น้อง ขน้อยมาส่งกระป้อมเพิ่น
ไปเยื่องบ่ยาย
เออ
ปาเตอ
อากุ้ยเมื่อยนะเอ้ย
บักหลายบ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยขน้อยก็ไปหาขี้ซี่
หากี่ซี่เลยเนาะ
เหมือนเดิม
ได้มื้อจักโลไปหาน่ะ
ทั้งเถื่อกับโลป้าทั้งเถื่อกับ3 โลสองคน
มันอึดอีหลีติเอ้ย
โอ้ยนางเลย
ทางนี้เด้ปะยุ
ข้างนี้ก็มะม่วง อึดแต่แล้วนางเลยขี้ซี่
ตะกี้น่ะได้โลหนึ่งก็ดีใจแล้วเนาะจุมเฮาน่ะไปหาตะกี้น่ะ
โดย แต่ก่อนมันผัดไข่แน่กูมือนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปเบิดมือก็บ่ได้พ่อหอด
ไปกันพื้น มันหลายคนเนาะมัน
3 กิโลโอ้ยไปกับขี้ซี่ขี้ซี่
หลายคนหา โอ้ลูกชายไปโรงเรียนสบายดีปะลุง
เออ
ปั่นรถถีบมาปั่นรถถีบขี่เจ้าของพี่น้องเอ้ย
ละถีบกะบ่ปั่นบ่ฮอดแต่พุ่นเลย มาหอดอันโน้นต้นนั้นได้เฮือนบักอบข่อยก็เศร้า
เออ
ข่อยปั่นบ่ไหวนี่ข่อยปวดนี่
มันพืดบ่หัวได้ใด
มันก็บ่ได้อืดมันหาเฮาบ่เคยปั่นเนาะมันปวดนี่
แต่โดนปั่นเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้ย10 20 ปีแล้วพี่น้องขน้อยบ่ได้ปั่นนี่มีแต่ย่างกับย่าง
สายย่าง
แล้วมาปั่นนี่ย่างผัดไปไสก็ไปได้ ผัดมานี่นี่แหละปวดหัวเข่าพี่น้องเอ้ย
โดนปั่นเทื่อ มันก็นั่นแหละเฮาก็
โดย
หึงแล้วบ่ได้ปั่นรถถีบ
โอ้ยนี่นี่นี่ลอย
ตั้งแต่ ลอยหัวเข่า
ลงลอยลง
ตั้งแต่ ออกโรงเรียน
น้องไปไสน่ะ
ลูกอีไปไสล่ะ เพิ่นไปหาเลาะแถวนั้นแหละ
อ่า แต่ว่าโอ้ยอัน พูดเรียนเป็น อันได้กระป้อมแล้วโอ้ยคือไปส่งแนวกินเพิ่นก่อนว่าบ่ได้มาส่งจักเทื่อบ่ได้อีหยัง
พอดีแล้วเจ๊ดำเอ้ยได้ก้อยกระป๋อม
อืมงามมีโตใหญ่อยู่ได้นะ เด้
อ้ายไปเยื่อง เดี๋ยวนะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำผู้บ่กินกระป๋อม
แทนกัน
<laughs> แต่ว่าเฮานี่กินเด้อ
เออ
ป่น
นั่นแหละ
จากว่าผักบัว
คือว่าขวดใส่บักม่วงจักหน่อยเนาะ
ตั้งแต่กะก้อย
คืนนี่ก็อ้ายเจ้าก็ก้อย
ตอนนั้นก็ลุงอีมินซื้อมา
ข่อยมาแต่หาขี้ตก ขี้ตกบ่ทันได้มัดเป็นมัดจังสิขึ้นมาส่งอีกพอได้ดังไผ
อันนั้นก็ เขาอีปุ๋ยขวัญมาให้คนละลืม
โดย โดย ข่อยมัดซะก่อนข่อยบ่ทันได้มัดอันนี้ก็ได้ มัดแต่สิเอามาส่ง ยังเก็บมาแล้วก็ใส่ถุงยางใส่ถุงยางถุงยางไว้ ยังบ่ทันได้มัด ไปว่านนี่ก็ได้อยู่ พอก็ได้กระตาหนึ่งไปว่านนี่ เก็บขี้ตกนะ
ขี้ตกพันมีเนาะ
มีก็อึดได้นะเก็บไปเออต้นละกำต้นละได้บางเถื่อหาไปพ่อเป็นกองผักไข่แน่
อึดแล้วบ่
ข่อยก็ไปสองมื้อวานมื้อชื่นนี่ก็ได้กระตา มาหมาดก็สิได้โฮมไว้ก็สิได้หลายลืมเติบอยู่ดอก
อืม อันนี้ก็ตอนนั้นก็แม่น้องเทนเพิ่นเก็บผักลงมาให้ ประมาณกะตาหนึ่งแล้วพัดบ่ได้
เออ ถ้าพู้นน่ะคือสิมีเนาะ
หลายทางเขาน่ะ
โอ้ยข้อยอยากไปหาเด้เนาะ
ขี้ตกน่ะ เฮ็ดหยังนะลูก
ไปนั่นน่ะไปเลาะหาเบิ่งเด้
ทางนั้นน่ะหลายเพิ่นว่า
อา
ขนาดไปแป๊บเดียวยังได้เป็นกะตา
โอ
แล้วพัด้ผักห้วยเฮาดังฮุบใส่ฮุบใส่ฮ้ายเบิด
ย ใส่น้อยๆก็ติดนางเอ้ยขี้ตก
ฮะเฮาน่ะ
เอาแบบลุ
แต่ว่าอีแม่ห่อกระบองน่ะใส่เทื่อละ โอ๊ยมันคือใส่หลายแท้ล่ะ
<laughs>
ย้านมันบ่ติด
ย้านมันบ่ติด ข่อยดังข่อยใส่น้อยๆซับปะมือนี่มันก็อันนั้น
อืม
ก็สิห่อซะก่อนจั่งสิผากพู้นผากพี่กระบองก็ไปหากระบอง หาขี้ตกบ่ได้อยู่ดอกออก
เฮาเฮ็ดได้ซะ
อา
คันก้อยสิให้ซินไปเอาหมากม่วงให้เนาะก้อยกินเนาะพลังเนาะมื้อป่นบ่ อุ้ยมีฮอดอันไข่แมงไม่ใส่ไข่แมงม่า
เออ
อ๋อหอมโตแมงมะ
อุ้ย
อันไข่มดแดงผัดแหย่บ่ได้ข่อยน่ะ
ไม่ใส่ ตั๊กแตนก็ได้ติยาย
ฮะ
ตั๊กแตนก็มี
เออข่อยไปหามื้อน่ะข่อยก็ได้พอกินแต่
แมงม่าก็มาให้กินติเดี๋ยวนี้ <laughs>
แมงม่าน่ะเขากินได้นางมันจับเออจับมาเบิดนั่นแหละ
บ่
เขาเอาที่เข็มโสของเขา
เออ
โอ้ยมันแช่ได้ตั๊กแตนเฮานี่ได้
โอ๊ยเราบ่กล้ากินเด้เรา เห็นว่าก็บ่กล้ากินเด้ผู้ค้านี่ <laughs> มีไข่บ่มีไข่แมงม่าเฮาว่าถามดูร้อยผัวข้อยอยู่ทางไหนว่าสิมันสิ
เด้อขอสิถาม
ถามอยู่แต่จำ
หัวข่อยทางไหน
อา
โอ้ยมันสี่ลงหมดเลย
<laughs> โอ๊ย พี่มาสิมาพี่มาซ่า <laughs> โอ๊ยอีนายมาถมน้ำลาย
ตะกี้เนาะแม่งอันนี้ละกันก็พากันมาเสี่ยงหาว่ามัน
เจ้าล่ะให้ถามหาบัว
เออ
สิไปทางใดก็ว่าทางนั้นทางนี้ทำแท้ขามันเดมันเด
เออ
เฮาก็เคยได้อั่นถามแมงอันถามแมงม่านี่แต่หัวนะอีร้อยถามดูผัวอีร้อยอยู่ทางใด
เคยแหละตะกี้ เออหัวเลย
ตามดู
บรรยากาศ
มาได้ทำใหม่ดู
บ่ฮู้แล้วข้อยบ่ลากก็กินน้อย ข้อยเคลียร์แต่ทางสองท่านพี่
อืม
<laughs> ลอยถามดูลอย ผัวอีร้อยอยู่ทางใด
เอ้าไปทางไหนเลย มีแต่ว่าถามกับถามไปทางไหนเลยหนู
ปล่อยไปแล้วบ่
เอ้าจับอยู่ในโข
ลอย
ตัวไข่มันน่ะอ่อนได้นางมันอยู่ในท้องมันน่ะแซ่บคือยัง
อืม
ไข่อ่อนมันน่ะ
ปีมันแกล้งหัวอยู่ทางหลัง <laughs>
แกงหัวเล่ๆๆๆว่าทางหลังสิ
แน่ไปได้มันตกเลย ถามดู
เบิ่งข้อยสิถามผัวข้อย เฮ้ยผัวข้อยอยู่ทางใด <laughs> นี่มันชี้มา
ซี้ไปทางนั้น
ชี้มาบ่ชี้
ก็สิซี้ไปทางนั้นแหล้วเนาะ เพิ่นนั่งอยู่คุมบกอยู่ อันไข่อันมันอยู่นำต้นไม้แต่ยังน้อยเนาะเคย
มึงดูพี่น้องเอ้ยปั่นรถถีบเอา
กินเนาะ ปิดหยังกินได้
กระป๋อมมาให้ยาย
อันตั๊กแตนน่ะก็เขาผู้หาได้ก็ได้อยู่ข่อยไปมื้อน่ะเขาก็ได้กำหนึ่งไปแล้ว
ยังมีติยายหากลางเว็นน่ะ
มีได้ตั๊กแตนน่ะ
มาออกใหม่มัน
เออ
มีอยู่
ตุ๋ยพด
เฮาอันตีไปเด้นะป่าไม้มันสิเต้นปกออกมาบางเทื่อมันก็โค้งกันบางเทื่อมันก็บ่โค้ง
เออ
โตแม่นั่น
อ่า
ขุบง่ายง่ายได้นางตั๊กแตนแดงๆตัวผู้ตัวแม่
ยาย ไปทางไหนก่อนคุมือนี่นะ
โดย โอ้ยขนาดไปได้อยู่หามเอ้ยขนาดไปหาขี้ซี่หาขี้โต๊ก
เนี่ย
นะฮะขี่ซี่
โดย
ไปทำทางใหม่
หาขี้ซี่ ออกจากขี้ซี่กับไปหาขี้โต๊ก
ขึ้นตะโคกบ่คุมือ
โดยไปคู่มือว่านนี่เขาก็ไปทางขยองเขาก็กลายไปถึงแล้ว
อาตุ้มซับ
กลายมาเห็นจะหนังเอื้อน
ไปจ้ะ
แล้วเขากลาย
อืมขี่รถไถไป
โดย
แนวกับข่อยบ่แนวนำดอก
โดยว่าดีๆ
เอาดีๆ
ว่าม่วนๆสบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
บอกกูชินะ
สบายดีพี่น้องสงสัยเลขสิออกมาพี่น้อง
ว่าดูเมียคอยอยู่ไส
เลขมานะ
เอา
12
12
เป็น
52 ก็
52 92 พี่น้อง
อันพี่น้องก็สิซื้อซะ
อย่าลืม
สบายดีพี่น้องเป็นน้อยแม่น้องเท่นได้ยินก็สิเอาละเนาะ
มาสิว่าดูเมียคอยอยู่ไสว่าดู
12 52 92พี่น้อง
แม่น้องเท่นสิเน้น 92 ละเนาะ
ว่าดูเมียคอยอยู่ไส
เอาสิว่าเรื่องเมียข่อยก็ถ่ายคลิปอยู่
ว้าวเดี๋ยว
บ่
ถามพอชินแพงเมียเจ้าอยู่บ่
แพ้ไม่ใช่ว่า
ซำใด
เฮ็ดกี่คือห้า
อื้อ
ว้าย
ตอนไหนเจ้าจะฟังบอกกับปอมผิว
พัน
มาเอามา
<laughs> โอ้ยเกือบเป็นโทรศัพท์หลุดมือหลานแล่นมาใส่
อ้าว เอาอยากฟังกับปอมผิว
มันเห็น
ไม่มันผิวแบบนึงนี่หูเจ้าเลือดย้อย
มันกัดอันนั้นเลยบางที ไปยืนใกล้ๆผู้ชินดู
เห็นยังนะ
อื้อ
อันนี้เนาะตักแตนแดงผมก็จะมาหาเนาะ
อืมมันแสบได้ปะเรา เนาะ
โอ้เห็นตักแตนแบบบินมาบดบูดเลย
แดงๆ
อ้าว ให้
อืม
เยี่ยงตัวหนึ่ง
เฮ็ดให้มันแหน่มันสิคาคอมันน่ะชิน
บอกมันเป็นอันแนวมันเด้กระช่างมันสิเอาชีวิตบ่รอด ในป่า
ตักน้ำใส่แอ่งให้นี่เฮ้ยตักน้ำใส่ให้ปลาแดก นี่
โอ้สิลงไปเอาอยู่พื้นพุ่นเอาจ้ะให้ไปแดกใจนี้
อืม
อย่าใส่ลายเด้อมันเลิกนมมันหนักขึงให้มีแต่หน้า
เพราะว่าน้ำอันนี้แล้วมันแจกลงมันลายได้มันเข่าเนี่ยมองมันถ้วยนี่
อือ
ปูซินี่เอี่ยมันสิลง
น้อยหนึงใส่พ่นขี้กระค้างบน
เอ๊ะ
ยังบ่ได้เปิดเน็ตบ่เลย
เปิดไปแล้ว
เอาปู่คือโทรมาห้องก้อย
จากแล้วเราบ่ฮู้ว่า
สองสาย
ไปแล้วพี่น้องได้แล้วพุ่นนะ
ได้ไหมอิหยังนะ
พุ่นนะ ได้ตะแกรงอีมือ มื้อนี้งดจับเลข อ้าวตก ตกตกพี่น้องตก
ตกมันก็เข้าหาเอาได้
โอ้ตามันดีเด้อ พุ่นนะพุ่นนะคันเรื่องกินก็พอแล้วหมอก็ได้ สิเฮ็ดแนวใดกิน
ก้อย จักแหละลุงจะอยากนั่นเด้ ลุงฮีบเฮ็ดได้กินถามลุงฮีบดูลูก
อันแล้วป้าดังไผยังซะ
แม่
มันก็สิเฮ็ดกินอยู่เนี่ย
เนี่ยจะไปใช้
เฮ็ดกระป๋อมนี้
อือ ร้อยร้อย ลุงฮีบเฮ็ดได้กิน
ก้อยแล้วนะหรือว่าสิแกง
เนี่ย
กระป๋อม
กระปั๊ม
ก้อยญี่ปุ่น
จัก
จ้าจ้า
เราว่าจัก
ก้อยก็ได้
ป่นก็ได้แกงก็ได้แกงใส่หัวผักก็ได้ แซ่บได้แกง
อีเอียงตีนมันออกเต็ม
ข้อยเห็นแต่อีแม่และแกงน้ำใสๆแกงกะปอม ใส่อั่นใบขี้สุโมะ
ใบขี้ชะมอดแนวใด
แนวมันนี่แกว่า
บ่น้องสละ
อยู่แถวป่าฮะทางลงนาเรานี่เด้
มีบ่
มี
เออเกิดมาบ่เคยได้ยินใบขี้ชะมอดจักเทื่อ
ตักแตน
โอ้ยจะสิห้องต่างกันบ่จ๊ะ
แน่ตักแตนอันหนึ่ง
ผู้มันเป็นหมากดำๆนะ
เออ
เออ
บ้านจะเอิ้นหยัง
ยัก
บ้าน
ลืมเลยแต่ว่าหมากมันกินได้เลย
ได้
โอ้มันกินเป็นโตเลยเหรอ จักเขาเอิ้นอิหยังวะหมากดำๆน่ะ
ปะ
มันกินได้
ขอบใจสุขุสุคนพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
นิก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 
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องสลาพี่น้องไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ฝากส่องเรือสลักก็ส่องเรือไม่นี่อะไรปลาลูเรือจุ๊บจุ๊บ
ี ร้อยร้อยหมอ
ต้องขอบใจยายเนาะที่เอา
มันใหญ่โพดแล้วหมอแค่ร้อย
ของแซ่บมาให้ขอบใจสุขุสุคนขอบใจทุกคอมเมนต์พี่น้องจ้า
หมออ้าปากอึ้งๆเลย
เฮงๆรวยๆมื้อนี้พี่น้องปังปัง
พวกมันจะหายทางลง
ปัง
12 5292พี่น้อง12 5292
ถือก็อย่าลืมฝากค่าขนมมาให้น้องสละนี่เด้อ
น้องมินนี่นำ
ขนมหยังเด้
ว่าม่วนๆ
น้องมินนี่ดำนกไปลุงใหญ่ๆเดียวกับน้องชาวละอารมณ์
<laughs> กันถือเลขว่าอย่าลืมฝากค่าขนม
อี
<laughs> เฮาขาเฮาบ่ออกเลยปังปังปัง
ที่แบบ สบายดี